ทิดอลงกตออกมาบอกว่าทาง
อืม
วงของเราเอ่อมีการเรียกเงินหรือโกงเงินไปอะค่ะ
เขาบอกมาเหรอลูก
ครับ
เป็นคำให้การคำให้การ
ถามจริง
คำให้การ
โอ้ยทุเรศ
อะไรนะพี่
เขาบอกว่าอีตคุณอลงกตเนี่ยบอกว่า
พี่ไปโกงเงินเขาเอาพูดง่าย
เราอะ เรียกเงินใช่ไหมใช่ไหมลูกเดี๋ยวป้าพูดคำพูด
สี่ สี่แสนบาทนั่นแหละค่ะ
โอ้โห
ไอ้สี่แสนเนี่ย
แล้วไม่ใช่เฉพาะเรานะครับ ท่านจัดคอนมีคอนเสิร์ตมาเยอะแยะแล้ว
เยอะมาก
ของเราคือปีละครั้งเท่านั้นเองครับ
ถ้าจำเป็นต้องคืนเงินคืนไหม
คืนไม่ได้เราจ่ายนักร้องเอาที่ไหนมาคืนละหนู
อ๋อไม่เอาที่ไหนแล้วครับ
ส่วนที่เรารับไปไง
เฮ้ย
<laughs> มัน
มันน้อยนิดนะลูก
ไม่เอาเหรอ เพราะเห็นรองเต่าเขาบอกว่าใครรับเงินไปของทางวัดไปอ่ะ
อันนั้นคนอื่น
อันนั้นค่า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
จ้าง
กับเรานะ
กับเรา
ไปมาชี้แจงกับทางตำรวจบ้าง
หลักฐานมันอยู่ที่ต่อย
เอาหลักฐานการโอนเงินนะฮะจาก ค่าใช้ค่าใช้จ่ายในการ เล่นดนตรีให้เป็นเหมือนกับค่าจ้างอย่างนี้ด้วยกันชัดเจนมากมีทั้งโอนโอนเข้ามาเป็นก้อนเพื่อ ไปแจกลูกน้องนะครับประมาณสี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็แจกจ่ายให้กับลูกน้องไปนะครับตัวเองก็เหลืออยู่ห้าหมื่นกว่าบาท นะฮะอันนี้คือเอาหลักฐานตรงนี้มาให้เห็นชัดเจน
สี่แสนนี่คือครั้งเดียวใช่ไหมคะ
ครั้งเดียวครับครั้งเดียวคือเป็นคือเราจัดเนี่ยท่านจัดเนี่ยจัดให้กับนักร้องผู้ที่แบบตอนช่วงโควิดตอนที่แบบเราไม่มีงานเลยท่านก็เห็นพวกเรานะแล้วก็จัดเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตฟรีนะฮะเป็นฟรีคอนเสิร์ตไม่ได้ไม่ได้มีการขายบัตร นะครับอันนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีการนำบัตรไปขายเนี่ยสำหรับงานที่จัดกับอาต๋อยเนี่ยเป็นงานที่แบบเป็นฟรีคอนเสิร์ต แล้วก็อ่า จ้างนักร้องมามาเชิญพี่เมาไปร้องบ้างเชิญพี่วินัยไปร้องบ้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ก็เป็นในลักษณะนี้เป็นคอนเสิร์ตการกุศล
มีนักร้องทั้งหมดกี่คนคะในคอนเสิร์ตนั้น
โอ้เยอะ
อู้เยอะนะลูก
เยอะครับ
เยอะนะเยอะนะลูกสาวป้าก็ไป หลายๆคนไปค่ะ
ไปครับสาวสาวสาว อ่าฉิงพิง มันเอารูปดูไหม
เยอะหมดลูก
สี่แสนนี่ใครเป็นคนโอนมาให้คุณอาครับ
ทางทางคนคนของวัดพระบาทน้ำพุครับครับทางคน
อ๋อเป็นเป็นท่านไหนพอจะจำชื่อได้ไหมครับ
เดี๋ยวเข้ามาด้วยครับ
อ๋อ
นะเดี๋ยวเข้ามาด้วยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่งั้นเขาจะเป็นไอ้โม่งอยู่คนเดียวเลยนะฮะผมมาเป็นคนรับโอนเงินจากเขาเพราะว่าเป็นหัวหน้าวงในส่วนของผมก็คือส่วนของวงดนตรีนะส่วนวงดนตรีก็ประมาณสี่แสนแต่สี่แสนเนี่ยไม่ใช่ว่าเยอะนะเพราะว่ามีอยู่สี่สิบชิ้นเป็นออเคสตรานะ
นี่เดี๋ยวเข้ามา สี่สิบชิ้น
นะสี่สิบชิ้นครับคนละ แปดพัน มั่งอ่าคนละ สามพัน มั่งคนขนขนของก็ สามพัน อ่าตัวผมเป็น conductor ได้ สองพัน เอ้ย สองหมื่น
วิสองพันจะตก
นะฮะ สองหมื่น แล้วก็ร้องด้วยก็ได้อีก สองหมื่น ก็เป็นอะไรแบบนี้ฮะนี่คือค่าแรงชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เอาหลักฐานมานี่คือเป็น statement นะครับ statement ในการโอนเงินเข้ามา สี่แสน ประมาณตีซะว่าอ่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะฮะประมาณนี้ แล้วก็ในทันทีผมต้องโอนให้กับนักดนตรีทันที อันนี้นี่คือหลักฐานตัวนี้เป็นชัดเจนมากๆนะฮะ ฉะนั้นไม่ใช่เป็นเป็นผู้ที่มาสูบเงินวัดเด็ดขาด ผมจัดคอนเสิร์ตให้วัดมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ผมก็บริจาคให้มาตลอด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวที่แบบพูดถึงเราไม่ดีนะมีคำว่าสูบเงินวัดนี่มันฟังแล้วมันปวดหัวใจอะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถึงอาสาไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้นัดมานะฮะ
เราขอนัดมา
ผมเป็นคนขอนัดมานะครับนะฮะตรงนี้ก็เลยเรียนตามเนี้ยมีอะไรสงสัย
เงินสี่แสนเจ็ดนี่โอนมาจากบัญชีของวัดหรือว่าของ
ในสิบ
เราไม่รู้เนอะ
ส่วนตัวของทิดอลงกตคะ
อ่าไม่ใช่ เป็นบัญชีของทางคนกลางที่รับเงินมา เดี๋ยวมาครับ
อ๋อคนกลางก็คือคน
ครับ
ครับคนนี้เขาเดี๋ยวจะมา
ที่กำลังจะมา
แล้วก็เป็นเป็นเพื่อนเราด้วยที่เขาแต่งเพลงให้วงพิงค์แพนเตอร์เนี่ย
ครับ
แล้วก็เขาเป็นคนแต่งเพลงให้วงเรามาสามสิบกว่าปีแล้วแต่แล้วเสร็จแล้วไปรู้จักกับหลวงพ่อนะฮะก็เลยก็เลยรับแบบคล้ายๆว่าไอ้เราก็เห็นหลวงพ่อทำอะไรต่างๆนานาเนี่ย
มันดูดี
อ่าเป็นเป็นอะไรที่กิจที่ สังคมเนี่ยดูแล้ว ก็มีจิตเมตตาท่านทุกคนอ่ะเอางี้ดีกว่าตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นพระเอกนะฮะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็บอกได้ตรงๆ แต่ตอนนี้เราโอเคผมก็จะไม่พูด เพราะว่าผมจะพูดในส่วนของผมที่ ที่มีคนพูดถึงผมและคณะนักร้องไปสูบเงินวัดเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ย
มันไม่ไหว
มันฟังแล้วมันปวดหัวใจ อันนี้พี่เมาส์ในฐานะเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยแกทนไม่ไหวแกบอกต่อยขอมาด้วย เพราะว่าพี่เมาส์ก็เคยได้รับเชิญไปอยู่ครั้งหนึ่ง นะครับพี่
อ่ะทางทางแม่แม่เมาครับชี้แจงเลยครับ
มันอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวป้าจะอธิบายให้หนูฟังก่อนว่าสมมุติหนูมาจ้างวงป้าไปเล่นดนตรี เราตกลงกันไปเป็นเงินเท่าไหร่
ครับ ฮะ
ถูกไหมฮะ รวมเหมาหมดเลยเนี่ย คนรับคนเดียวคือต่อย ต่อยก็จะไปแจกว่าดนตรีกี่ชิ้น นักร้องกี่คน แล้วก็ใส่ซองให้หมดทุกคนตามนั้น ส่วนใหญ่เขาจะขอก่อนว่าพี่งานนี้ช่วยนะ พี่ได้ค่าน้ำมันรถเท่านี้ เพราะว่ามันจะได้เหมือนอย่างที่เราร้องไม่ได้ มันจะได้แค่ว่า ค่าน้ำมันรถออกมามันก็มีค่าใช้จ่าย แล้วต่อยจะต้องเป็นคนทำอะไร สมมุติในสามชั่วโมงเนี่ย เพลงทั้งหมดประมาณ สามสิบ เพลง
สามสิบ
สามสิบ เพลงคุณรู้ไหมว่า arranger คือคนนี้เป็นคนทำ เพลงทั้งหมดเขาก็เวียนหัวอยู่แล้ว ไปทำเพลงตรงนี้เสร็จมาแจกจ่ายให้พวกป้าร้อง ซ้อมเสร็จทำอะไรทั้งหมดอยู่ที่บ้านเขานะฮะ ซ้อมเสร็จออกไปทั้งหมดนี่คือเขารับทำ แล้วเราไม่ได้ทำกันมางานเดียว มันตั้งแต่ โรงพยาบาลปิยเวช สมาคมดนตรี
สวนดอก
Sonic Youth สวนดอกเราจะไปวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม อันนี้คืองานการกุศลทางนั้นแต่หมายความว่าเราได้ น้อยกว่าปกติแต่เราพร้อมจะไปแล้วอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่าพวกเราไม่ได้มาร่ำรวยตรงนี้ไม่ใช่นะคะแต่การที่เขาจะไปแจ้งกับใครอย่างไรป้าไม่ทราบ
อืม
อ่ะแม่นี่ก็ไม่ทราบ
นะคะเราไม่ทราบเรารับส่วนของเรามาคือส่วนของเรา
อยากรู้ไหมเท่าไหร่
แล้วอย่างแม่แมวได้อะไรครับงาน
อ่ะพี่เมาได้เท่าไหร่
หมื่นนึงได้ไหมแปดพันก็มี
มันก็มีประมาณเนี้ยนะฮะแต่ถึงสามสองสามหมื่นก็มีถ้าเกิด
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆ
ค่ะ
อืมอืม
นะฮะตรง
แต่ฉันไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ส่วนมากหมื่นนึงเอาไปเถอะ
อ
ใช่ไหมืฮะ
ม
เฮ้ยผมมากกว่า
ฮะอยู่มากกว่า
งั้นงั้นสอบถามนิดนึงครับคอนเสิร์ตแต่ละครั้งที่จัดขึ้นบอกว่าจัดมาสิบปีแล้วใช่ไหมฮะ
เออที่ต่อยโอน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยใครเป็นคนติดต่อเราหรือเราเป็นคน
ให้ทุกครั้งอะ
อ๋อ
อาสาจะจัดเองหรือยังไง
ผมอาสาจัดเองทั้งนั้นแต่ว่าถ้าเกิดกับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยทางวัดเป็นคน
แจ้งมา
แจ้งมานะครับแต่ที่ผมหมายถึงว่าผมจัดเองนี่คือเห็นกิจกิจสงฆ์ของท่านเนี่ยแล้วก็มีความศรัทธา
อ่า
อือฮึ
นะครับอันนี้ผมจัดเองแล้วก็จะมอบให้กับวัดทุกปีปีละแสนกว่าบาทแสนบ้างห้าหมื่นบ้าง
งั้น งั้นก็รบกวนถามนะครับว่าเงินที่เราสามารถได้รับบริจาคมาเนี่ยครับเรายืนยันไหมครับว่าเราให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้เป็นเหมือนกรณีของคุณหมอดูชื่อดังหมอบีใช่
โอ้
อ๋อ
โอ
ไหมฮะ
ไม่ไม่
้ยไม่ใช่หนู
เราได้ตังค์ที <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาเงี้ยหนูมาจ้างป้าเนี่ยเราจะต้องตกลงกันไปว่า งานคอนเสิร์ตเนี้ยกี่สตางค์
อืม
เรารับได้ไหมต่อยก็นั่งคำนวณเพลงที่จะต้องทำแจกจ่ายให้นักดนตรีนักดนตรีเหลือคนเท่าไหร่ค่าขนของเท่าไหร่ค่าเช่าเครื่องเท่าไหร่อันนี้ที่เราทำกันเพราะเขาทำให้สมาคมดนตรี
อืม
ทำเสร็จแล้วนะเขาโอนลอยกลางอากาศเลยแสนแปด
ครับ
เขาโอนให้สมาคมดนตรีเลยเราถึงได้เห็นว่าอ๋อคุณทำกันอย่างนี้นี่เอง
แล้วเงินบริจาควัดล่ะฮะเงินที่ต้องบริจาคให้วัดเนี่ยให้เต็มร้อยเลยไหมฮะ
อ๋อไม่ฮะให้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้ต้นทุนมีต้นทุนใน
อืมอืม
อ่า
การจัดนะครับ
เหลือเท่าไหร่
ต้นทุนเวลาเราขายบัตรเนี่ยเราตีซะว่าเราขายบัตรได้หกเจ็ดแสนบาทอย่างเงี้ยนะฮะสมมุตินะอันนี้สมมุติ
อืม ครับครับ
แล้วก็เรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เครื่องเสียงเท่าไหร่สถานที่ค่าเช่าเท่าไหร่
โอ้โหมันเยอะมาก
อ่ะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบว่าเราต้องพูดง่ายๆต้องใช้ของอ่าคำนวณแล้วก็เป็นราคาเด็กๆอ่ะหมายถึงแม้กระทั่งเพลงที่เราเอามาร้องเนี่ยก็ต้อง
คำนวณให้ดีๆ
ขอกับเจ้าของเพลงเขา
อืม
คอนคอนเสิร์ตที่จัดกับวัดพระบาทน้ำพุนี่มีค่าบัตรไหมคะ
นะครับ ไม่มี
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 พอพอจะจำชื่องานการกุศล
อุ้ยมันหลายงานเนาะ
โอ้หลายงานเอาเอาเอาสามงานสุดท้ายนี่แล้วกันนะ
อ่าฮะ
ภาษาไทยอะไร
ชื่องานภาษาไทยวันภาษาไทยแห่งชาตินะชื่อคอนเสิร์ตภาษาสวรรค์
กับ กับที่จัดกับวัดพระบาทน้ำพุอะค่ะ
อืม
มีการเปิดรับบริจาคไหมคะสำหรับคอนเสิร์ตฟรีไม่มีใช่ไหม
เขารับบริจาคเราไม่รู้เรื่อง
รับบริจาคที่วัดเนี้ย
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบนะครับอันนี้ผมพบ
เราไม่รู้เรื่องเลยเราไม่รู้เรื่อง
ผมนี่อยู่บนเวทีนะฮะข้างล่างเวทีเนี่ยก็คือข้างหน้างานเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ทราบแล้วผมเองเนี่ยยังไม่เคยเจอหลวงพ่อเลยนะณวันนั้นน่ะ
เราไม่เกี่ยว
อ่าเข้าใจแล้ว
แต่ว่า ผมเนี่ยไปวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย ผมไม่เคยไปที่วัดเลยไปแต่ที่ที่ไร่
อืม
เราไปเล่นครั้งเดียวคือวันที่ห้าธันวาเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
สามงานเนี่ยครับที่เราไปมา
ฮะ
เอาตรงๆว่าเราได้แตะเงินบริจาคบ้างไหมฮะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
โอ้ไม่เกี่ยวเลยฮะโอ้ไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้ห่างห่างกันเลยเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะเขาก็จะมีทุนมาให้เขาคำว่าทุนเนี่ยนะ
ไม่เกี่ยวเลย
คือคนกลางเขาบอกโอเคพี่งานเนี่ยจัดมาเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาก็จะถามว่าโอเคจัดเท่าไหร่ทุกปีเนี่ยประมาณสี่แสนกว่าบาท
พูดง่ายๆเราถูกว่าจ้างในการทำคอนเสิร์ตดีกว่าใช่ไหมประมาณนี้
แน่นอนครับ ใช่
สี่แสนกว่าบาทเนี่ยไม่เยอะนะหนู
อืม ครับ
ที่ผ่านมาที่เราเนี่ยพอจะจำคร่าวๆเลยนะครับว่าประมาณกี่ครั้งแล้วแล้วกี่ปีแล้วฮะ
ร่วมกับทางวัดเนี่ยผมเดี๋ยวนะ หลายครั้งนะน่าจะหกมากกว่าเจ็ดครั้งอะผมจำได้เนาะ
อืม
แล้วก็ที่ชัดๆเจนๆเนี่ยก็จะล่าสุดเนี่ยเราจัดให้กับ วันภาษาไทยแห่งชาติ ชื่อเพลงชื่องานภาษาสวรรค์ แล้วเพลงภาษาสวรรค์เนี่ยเราเป็นคนแต่งให้แล้วก็เพลงนี้ก็ได้รางวัลด้วย
ครับ
นะฮะก็จริงๆแล้วก็คือจัดที่หอประชุมจุฬา
ก็คือเจ็ดครั้งที่ผ่านมาเราก็มีส่วนส่วน
ไม่ใช่เจ็ดครั้งอุ้ยขอโทษนะไม่ใช่เจ็ดครั้งผมเท่าที่ผมจำได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่
อ่าประมาณประมาณ
ประมาณ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราจัดคอนเสิร์ตนี่มันไม่ได้จัดเฉพาะหลวงวัดพระบาทน้ำพุ
มันหลายแห่ง
ครับ
เราจัดมาหากินของเราเองด้วยนะ
แสดงว่าที่ผ่านมาส่วนต่างเนี่ยเราก็มีทำบุญให้กับทางวัดด้วยถูกต้องไหมฮะ
ส่วนต่างนี่ไม่ส่วนต่างที่ผมกะเอาไว้เลยนั่นก็คือหนึ่งแสนบาท
แสนบาท
อ๋อตั้งไว้
ตั้งไว้เลยเพราะว่าอะไรเวลาเราไม่รู้จะขายบัตรเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราขายแบบได้ได้น้อยค่าค่าใช้จ่ายเรามากกว่าเราก็ควักเนื้อเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ
ในยังส่วนของแม่ในส่วนของแม่เมาบ้างครับวันนี้คือกังวลในส่วนไหนถึงได้มาแบบแสดงความ
คือมันเป็นจากที่เรามองคนที่ให้สัมภาษณ์
อืม ครับ
เรามีความรู้สึกว่าคุณดูถูกพวกเรานักร้องนักดนตรีเกินไปนะคะเหมือนใส่ว่าพวกเราไปได้อะไรต่ออะไรก็เลยบอกต่อยว่าเฮ้ยพี่อยากมา
อืม
วินัยด้วยวินัยก็บอกเฮ้ยพี่จะมาบอกมาเพราะว่า เราบอกให้คุณฟังเนี่ยถ้าคุณจะจ้างเราทำงานเนี่ยงบเท่านั้นน่ะคือสิ่งที่เราจัดมันไม่มีมากแล้วต่อยก็ไม่ได้ไปหลวงพ่อให้ผมอันนี้อันนั้นคนอื่นทำไม่ใช่พวกเราเราไม่รู้ว่าใครทำหรือเมื่อทำเสร็จงานแล้วเนี่ยหลวงพ่อจะไปอธิบายให้ใครฟังว่าเอ้ยผมมาช่วยพิงค์แพนเตอร์เราก็ไม่รู้ได้
จ้ะ
เราไม่รู้เรารับแต่จำนวนเงินอันนั้นเท่านั้นที่มาจ่ายให้ลูกน้อง
อ่ะ
เท่านั้นเอง
ค่ะอาต่อยคะอาต่อยสนิทกับทิดอลงกตไหมคะที่ผ่านมา
อะไรนะจ๊ะ
ตั้งแต่ร่วมงานกับทางวัดนะคะสนิทกับทิดอลงกตไหมคะ
รู้จักกับคุณอลงกตไหม
อ๋อรู้จักครับรู้จักกันเพราะว่าอ่ารู้จักกันเพราะว่าเรา
สนิทมีความสนิท
ชอบในผลงานเนี่ยเนาะ
พอเราชอบในในในตัวที่ท่านสิ่งที่ท่านทำ
แล้วอย่างนี้เสียใจไหมคะที่ท่านทิดอลงกตออกมาบอกว่าทางวงของเราเอ่อมีการ
อืม
เรียกเงินหรือโกงเงินไปอ่ะ
เขาบอกมาเหรอลูก
ครับ
เป็นคำให้การคำให้การ
ถามจริง
คำให้การ
โอ้ยทุเรศ
อะไรนะพี่
เขาบอกว่าอีตคุณอลงกตเนี่ยบอกว่า
พี่ไปโกงเงินเขาเอาพูดง่ายๆ
เราอะ เรียกเงินใช่ไหมใช่ไหมลูกเดี๋ยวป้าพูดคำพูด
สี่ สี่แสนบาทนั่นแหละค่ะ
โอ้โห
ไอ้สี่แสนเนี่ย
โอ้ไม่ใช่เรียกเงินครับเราเอาเอาเงินมาเพื่อจัดให้ท่านนะฮะเงินของท่านนั่นแหละครับ
แล้วรู้สึกเสียใจไหมคะ
นะฮะ
มันจะไปเสียใจมันไม่ใช่เนาะ
รู้สึกเสียใจไหม
คือเอ้เสีย
ทำงานเหรอลูก
เสียใจก็ส่วนหนึ่งนะเพราะว่าที่เราเราทำไปเราไม่รู้หรอกว่าท่าน
ค่ะ
จะไปพูดยังไงอะ
ทำยังไงข้างหลังมาเงินมาจากยังไงนี่ผมผมไม่ทราบแต่ทราบอยู่ว่าโอเคท่านจัดคอนเสิร์ตเพื่อให้คนดูเนี่ยมาดูแล้วให้หานักร้องดีๆมาให้คนฟังนะฮะแล้วไม่ใช่เฉพาะเรานะครับท่านจัดมีคอนเสิร์ตมาเยอะแยะแล้ว
เยอะมาก
ของเราคือปีละครั้งเท่านั้นเองครับ
พี่พี่ต่อยกับพี่เมาส์ถ้าจำเป็นต้องคืนเงินจะคืนไหม
คืนไม่ได้เราจ่ายนักร้องเอาที่ไหนมาคืนละหนู
อ๋อไม่เอาที่ไหนแล้วครับ
ส่วนที่เรารับไปไง
เฮ้ย
<laughs> มัน
มันน้อยนิดนะลูก
ไม่เอาเหรอ เพราะเห็นรองเต่าเขาบอกว่าใครรับเงินไปของทางวัดไปอ่ะ
อันนั้นคนอื่น
อันนั้นค่า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
จ้าง
กับเรานะ
กับเราไม่เกี่ยวเขาจะไป
อันนี้ของเราค่าจ้าง
โอเค
หลวงพี่คะหนูอยากได้เงินอันนี้ของเงินของพี่ไปสักสามล้านสี่ล้านไปทำอันนั้นเรื่องเขาไม่เกี่ยวเราเรารับส่วนที่เราได้
พี่เมารับไปเท่าไหร่ซอง
อุ้ย
ใส่ไปเท่าไหร่พี่พี่พี่ต่อยหักให้ไปเท่าไหร่อ่ะ
แจกพันแปดพันหมื่นหนึ่งอะไรค่านะ
ของพี่เมา
อันนี้อย่างนี้ดีกว่านะส่วนส่วนเนี้ยนะฮะมันเป็น
สามพัน
มันเป็นอยู่ในสีเนี่ย
ส่วนที่ เราทำงานค่าจ้างเขียนเพลงนะฮะค่าจ้างเขียนเพลงเพลงละสองพันห้าร้อย
ค่าจ้างร้องเพลง
นะค่าค่า conduct สองหมื่นตรงนี้ผมคืนไม่ได้หรอกเพราะผมผมก็ใช้หมดแล้วนะฮะ
งั้นงั้นงั้นผมถามอย่างนี้ครับสี่แสนเนี่ยคือเป็นเงินที่ที่ได้คุยกับทางวัดก่อนไหมครับ
ก็มันมีต้องมีตัวเลขต้องมี
เฮ้ยตรง
อ่า
ตัวเลขว่าเรามีเราค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าเครื่องสายเท่าไหร่ค่าเครื่องเป่าเท่าไหร่ค่านักดนตรีเราเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีมีตัวเลขให้ท่าน
เป็นเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องหา
ถูก
เป็นค่าใช้
ต่อ
ต้องถูก
จ่าย
และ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 ครั้งนั้นที่ได้คุยกับทางวัดไว้เนี่ยครับสี่แสนเราต้องให้วัดเท่าไหร่ครับ
ต้องลูก เฮ้ย
หรือหรือ
โอ้ไม่
อันนี้ไม่อันนี้วัด
ต้องมีต้องมีอะไรไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มาให้เรา
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวลูก
อืม
ไม่เกี่ยววัดต้องให้เรา
อืม
ต้องให้เราเพื่อจะเอามาจ่าย
ไปจ่ายนักดนตรี
ให้มันเกิดงานขึ้น
อืม
นะให้มันเกิดงานขึ้น
พี่ต่อยเจ็ดเจ็ดครั้งนี่สี่แสนทุกครั้งเลยไหม
อ่าคอนเสิร์ต
เฮ้ยไม่ใช่เจ็ดครั้ง
หรือไม่ครับ
ไม่ใช่เจ็ดครั้งผม
เอาประมาณประมาณ
ประมาณ
อา
นะคะ
ประมาณ
ตีซะว่าประมาณเจ็ด
เจ็ดถึงสิบ
อ่าประมาณ
ครั้งนะ
เจ็ดถึงสิบครั้งเนี่ยประมาณ
ประมาณสี่แสนกว่าบาทไม่ถึงห้าแสน
สี่แสนกว่าบาททุกครั้ง
ต่อครั้ง
แน่นอน
อ่า
ใช่ไหมคะ
ต่อครั้ง
ครั้ง
ต่อครั้ง
ต่อปี
อ่า
ต่อปีปีปีละครั้งอ่า
การ
ใช่
การแสดงคอนเสิร์ตนี้เล่นให้ใครดูเป็นหลักคะผู้ป่วยหรือว่า
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่าน
เป็นลูกศิษย์
ท่านจะเปิดเปิดเหมือนกับจองบัตรแล้วจองฟรีนะครับจองฟรีส่วนคนที่มาดูเนี่ยเท่าที่ผมดูดูแล้วก็จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่าน
อ่า
แล้วก็จะเหมือนกับถ้าเกิดจะบริจาคก็ไปบริจาคกับท่านโดยตรงเลยตรงนั้นเราไม่เกี่ยว ครับชัดเจนไหมฮะ
สบายใจยังสบายใจยังครับวันนี้ได้ชี้แจง
ไม่คุณชัดเจนไหม
ชัดเจนไหม
ผม
ป้าถามหนู
ก็สามารถ
แล้ว
ว่า
น้องน้องแอมรับไปเท่าไหร่ไปไปร้องกี่เพลง
ฉันจะไปรู้เขาเหรอ
เอาพี่พี่ไม่ได้ไปเหรอ
เฮ้ย ไอ้สาวสาวกับอีฉันคนละเรื่องกัน
คนละรุ่นกันนะ
เขาเขาไปเซอร์ไพรส์
โอเคเอาไปร่วมงานเฉย
เขาลูกเขาไปลูกเขาร้องอยู่เขาไม่นึกก็เลยเอาเอาแม่เขาไปเซอร์ไพรส์เป็นไอเดียผมเองฮะ
อ๋อ ได้ได้ได้
โอเคไหม
เห็นไหมเรียบร้อย
มีใครถามไหมครับ
ร้อยไหมลูก
ครับ
เนาะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับพี่
โอเค นิดนิดนึงนิดนึงขอฝากนิดนึง
อ่าว่างเลย
นิดนึงขอฝากนิดนึง เอ่อผมอยากจะถาม ผมทำงานอาชีพนี้เนี่ยมาทั้งหมดเนี่ย แม่เมาไม่ต้องพูดถึงนะครับแม่เมาเป็นนักร้องแต่ผมมีอาชีพเป็นนักดนตรีและผมก็เป็นนักร้องด้วยเผอิญมีเพลงดังกับเขาอยู่เพลงเดียวผมก็ทำมาหากินตลอด ห้าสิบเจ็ดปีนะฮะ ห้าสิบเจ็ดปีผมทำทุกสิ่งทุกอย่างในอาชีพของผมอาชีพเดียวนะ แต่เพียงแค่คนคนเดียวที่พูดจาถึงผมไม่ดีว่าสูบเงินวัดเนี่ย
เสียหาย
คุณเรียกเข้ามาถามบ้างไหมนะเอางี้แล้วกันผมขอ
อืม
พูดแค่นี้แล้วกันโอเคครับ
ขอขอถ่ายรูปก่อน
ขอบพระคุณมากลูก
อ่า
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณนะลูกนะ
ขอบคุณนะคะแม่
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOPDARA Facebook TOPDARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ